ดูข้อสิบเจ็ดนะครับเป็นเรื่องสามเหลี่ยมคล้ายอยู่นะครับ บอกว่าสามเหลี่ยม บี ซี ดี บี ซี ดี นี่นะครับ คล้ายกับ ซี เอ ดี ซี เอ ดี รูปด้านซ้ายนี่ครับ เขียนแยกออกมานะครับจะได้เห็นชัดๆ บี ซี ดี เป็นตั้งแบบนี้นะครับ จะเขียน หมุนนิดนึงครับ บี ซี ดี คือรูปนี้ จะหมุนลงมานะครับปึ๊บ ก็จะได้สามเหลี่ยมนี้ สี่นะครับก็จะมาเป็นตรงนี้ สี่ H ก็มาเป็นด้านนี้ H ครับ ส่วนอีกรูปหนึ่ง ที่ว่าคล้ายกันนะครับก็คือรูปนี้ สีน้ำเงินนี้นะครับ ตรงนี้เก้านะครับ ตรงนี้ H เราก็เทียบเลยนะครับวัดรูปหนึ่งนะครับได้เห็นชัดๆเก้า แนวตั้งนี้ครับ H เป็นสามเหลี่ยมคล้ายกันนะครับจากสัญลักษณ์นี้เราก็เทียบเลยนะครับ เทียบ สี่ต่อ h สี่ต่อ h เท่ากับ h ต่อเก้า h ต่อเก้า คูณนะครับ h ไปคูณ ก็เป็น h กำลังสอง เก้า สี่ สามสิบหก h กำลังสองเท่ากับสามสิบหกเพราะฉะนั้น h ตัวเดียวก็คือหกนะครับจริงมีหกกับลบหกแต่ลบหกเราไม่ใช้เพราะว่ามันเป็นค่าลบนะครับ ความยาวด้านเราไม่ใช้ค่าลบเพราะฉะนั้น h ก็คือหกนะครับ ตอบข้อขอไข่ครับ